ลูกชู้ สวัสดีครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นชู้ เจ็บปวดเหมือนกัน แต่หนีไม่พ้นคำนี้ วันนี้ผมถอยออกมาแล้ว แต่ออกมาด้วยความเจ็บปวด คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ทำไปได้อย่างไร ผมคิดว่าผมไม่ใช่คนแรกในโลกใบนี้หรอก ที่ตกอยู่ในสภาพนี้ เอาล่ะ ผมได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง คนที่ผมเคยแอบชอบตั้งแต่สมัยเรียน ก็ด้วยเพราะตามหาครับถึงเจอ แต่บอกก่อนนะครับว่า ครั้งแรกผมไม่ได้คิดอะไรเลย เพียงแค่อยากรู้ว่าเธอสุขสบายดีไหม แค่นั้นจริงๆ ต่อมาเราได้คุยกัน ผมถามเธอไปว่า พ่อของลูกไปไหน ทำไมไม่เคยเห็นในเฟรมเลย หมายถึงรูปในเฟซบุ๊ก เธอตอบมาว่า เขาทิ้งไป เธอเลี้ยงลูกคนเดียว แล้วเธอก็เล่าเรื่องราวที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงมายังไง ทีแรกพ่อเด็กไม่ยอมรับลูกด้วยซ้ำ บอกว่า 90% ไม่ใช่ลูกเขา แล้วก็หายไปจนลูกคลอด 6 เดือน ถึงกลับมาเคลียร์หนี้ทุกอย่างให้เธอ เธอก็ถามเขาว่าเห็นเป็นลูกไหม คำตอบที่ได้คือ ถึงไม่ใช่ลูกก็เลี้ยงได้ เชื่อไหมครับ ว่าผมได้ยินคำนั้น ผมโคตรโมโหเธอเลย ที่ไปเลือกคนอย่างนั้น และตลอดเวลาที่อยู่กันมา ไม่เคยดูแลเอาใจใส่ ให้เงินอย่างเดียว จบ แม้กระทั่งรูปถ่ายกับลูกยังไม่มี แล้วเราก็พูดคุยกันมาเรื่อยๆ ผมเองก็เล่าว่าตัวผมชอบเธออย่างไร ตอนไหน แต่เธอไม่เคยสนใจ ผมพรั่งพรูความรู้สึกให้เธอได้ฟัง แต่ในใจผมตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะมาคบกัน ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง คบกันไป ความรู้สึกมันก็ไป ถอนตัวไม่ได้ พร้อมกับณ เวลาที่ผมเข้ามา ลูกเธอก็ปาเข้าไป 5 ขวบแล้ว รู้เรื่องแล้ว แล้วเราก็มีสัมพันธ์กัน ไปมาหาสู่กัน ไปบ้านเธอ และเธอก็ไปบ้านผม ทีแรกยอมรับเลย ว่าพ่อเธอแสดงออกชัดเจน ว่าไม่ชอบผม เพราะความจน แล้วก็เรื่องสำคัญอีกเรื่อง คือลูกสาวเขายังไม่เลิกกับพ่อเด็ก ยังรับเงินอยู่ทุกเดือน ถึงตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมกำลังทำชั่วมาก เธอบอกว่าอยากเลิกกับพ่อของเด็ก มาแต่งงานกับผม อยากให้ผมดูแลเธอกับลูกให้ได้ คำว่าดูแล คือเลี้ยงดูทุกอย่าง เธอไม่ได้ทำงาน เลี้ยงลูกอย่างเดียว แล้วไลฟ์สไตล์ค่อนข้างไปทางไฮโซ ผมทำงานรายได้เดือนละ 30,000 ในตอนนั้นก็ตั้งใจกลับมาทำงานที่บ้านเป็นธุรกิจเล็กๆ เพราะที่บ้านอยากให้ผมกลับมาทำนานแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าเอาวะ ถ้าเป็นงั้นคงน่าจะพอมีรายได้เยอะขึ้น แต่ผมยังไม่สามารถที่จะดูแลเธอได้ ว่ากันตามตรงเลย ตลอดเวลาที่คบกัน เธอพูดอยู่ตลอดว่าอยากให้ผมทำให้ แต่เธอก็ไม่ได้มาช่วยอะไร ซึ่งผมก็เข้าใจและไม่พูดอะไร ที่บ้านเธอก็รู้ว่าคบกับผม ในขณะที่คาราคาซังกับพ่อของลูกอยู่ จนถึงวันที่สามีเขารู้เรื่องก็มีเรื่องกัน เธอโดนทำร้าย ซึ่งผมทำอะไรไม่ได้เลย ถามว่าผมเข้าใจไหม ผมเข้าใจดี เป็นผมผมก็โมโห พี่สาวเธอคุยกับผมบอกว่าขอให้เธอได้คุยได้ตกลงกับพ่อเด็กก่อนได้ไหม ผมบอกโอเค หลังจากตรงนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเลิกกัน เธอย้ายคอนโดใหม่ ออกมาอยู่กับผม หวังว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ผมจ่ายให้เธอเดือนละ 21,000 ผมให้ได้เท่านั้นจริงๆ และเราทะเลาะกันในเรื่องของการแต่งงาน เธอบอกว่าผมต้องจัดงานแต่งงาน ผมตอบไปว่าแต่งงานน่ะ แต่งแน่ แต่เรื่องกินอยู่ เลี้ยงดูเธอกับลูกให้ได้ มันสำคัญกว่า เพราะไม่ว่าเธอจะพูดอะไรก็ตาม เรื่องนั้นเรื่องนี้ผมขมวดรวมมาเป็นเงินตัวเดียวเท่านั้น ผมจึงบอกกับเธอไปว่า เธอยังไม่เคลียร์กับพ่อเด็กเลย ผมจะทำอย่างนั้นได้ยังไง เธอตอบว่าไม่เกี่ยว แค่เพียงผมจัดการแต่งงานทุกอย่างจบ ใครจะไปทำอะไรได้ เฮ้ย ผมทำไม่ได้ ถ้าเธอไม่เคลียร์ ผมไปต่อไม่ได้ เคลียร์ในความเข้าใจของผม คือเขาทั้งสองคนต้องคุยกัน ว่าเลิกกันนะ อยู่กันต่อไปไม่ได้ละ เรื่องลูกจะเอายังไง สำหรับผมคำว่าเคลียร์มันต้องเป็นแบบนี้ แต่นี่ไม่มีการพูดคุยอะไรทั้งนั้น แล้วเราทะเลาะกันเรื่องนี้บ่อยมาก สุดท้ายสามีเธอไม่ยอมเลิก หลายหลายคนอาจนึกว่าทำไมผมไม่ออกมาตัดใจซะ ใช่ครับ แม้แต่ผมเองก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมไม่ตัดใจ จนสามีเธอกลับมาก็ไปหาเธอที่คอนโดใหม่ ส่วนผมต้องกลับบ้าน ครั้งนี้ผมตัดใจแล้วครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ มันก็จริงที่ผมยังไม่สามารถดูแลเธอได้ ทำได้เพียงเท่านั้น ให้เงินได้เพียง 21,000 ต่อเดือนเท่านั้น เราต่างคนต่างรู้ตัวค่อยๆ ถอยห่างออกจากกัน เธอยังไลน์มาหาผม บอกคิดถึงอย่างนั้น อย่างนี้โทรมา ผมคุยแป๊บเดียวเพราะไม่อยากคุยแล้ว หลังจากวางไปเธอส่งข้อความมาว่าเธอท้อง พร้อมส่งรูปที่ตรวจครรภ์มาให้ดูและบอกผมว่าเป็นลูกผม เธอเครียดมากและสามีเธอก็รู้ว่าเธอท้อง แต่ด้วยระยะเวลาทำให้เธอแน่ใจว่าเด็กคนนี้เป็นลูกผม นาทีนั้นผมไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดี ผมโอนเงินให้เธอเดือนละ 15,000 บาทตั้งแต่รู้เป็นต้นมา และตลอดเวลาเราไม่ได้คุยกันเลย เธอบอกไม่อยากคุยกับใครและที่บ้านเธอก็ไม่รู้ด้วยว่าเด็กคนนี้เป็นลูกผมณขณะนี้6 เดือนแล้วครับ เราเพิ่งได้คุยกันเมื่อวาน ผลสรุปคือเธอจะไม่ให้ลูกผมเธอบอกไม่อยากให้ยุ่งยาก ลูกคนนี้จะไม่มีทางได้รู้ว่าผมเป็นพ่อผมบอกกับเธอว่าผมขอลูกแล้วเราก็จบกันไป แต่เธอไม่ยอมให้เธอบอกให้ผมส่งเสียลูกได้ ความรู้สึกผมมันแบบอธิบายไม่ถูกมันเจ็บปวด ผมบอกเธอว่าผมเลี้ยงลูกได้นะ ผมมีทุกอย่างมีบ้านมีรถมีอาชีพแค่ผมมีน้อยก็เท่านั้นทำไมถึงทำกับผมแบบนี้ เธอไม่ยอมแล้วก็ว่าผมสารพัด ว่าจัดการอะไรไม่ได้สักอย่าง ผมทำไม่ได้จริงๆถ้าจะให้ผมแต่งงานกับเธอโดยที่ยังไม่เคลียร์อีกฝ่ายหนึ่ง โดยที่มันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยผมไม่โอเคมันไม่แฟร์ก็ผมรู้สึกแบบนี้ ท้ายที่สุดผมบอกกับเธอว่าผมจะส่งเสียลูกไปตลอดแม้ว่าลูกจะไม่ได้รู้ และผมจะไม่ได้สัมผัสลูกเลยผมยอม ผมอยากออกมาจากมุมมืดมันอาจจะเป็นกรรมของผมก็ได้ผมคิดแบบนั้น แต่ลึกๆมันโหดร้ายกับผมมากไปหน่อยที่จะไม่ได้เลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งที่เป็นลูกเราแท้ๆ ไม่ได้เห็นเขาเติบโตมันโหดร้ายเกินไปครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆที่เข้ามาฟังเรื่องนี้อาจจะด่าว่าผมต่างๆนานา ผมยอมรับครับแต่ผมไม่อยากอยู่จุดนี้เลยผมพอแล้ว ติดแต่ตรงที่ดันมีลูกผมจะทำอะไรได้ไหม เพราะทางกฎหมายผมคงไม่มีสิทธิ์แนะนำผมทีครับ ขอบคุณครับ